หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย ฟีฟ่าสิบห้า Thailand Coin ส่งรวดเร็วทันใจไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักดิซิกนัทนะครับ มาพบกับอัปเดตตลาดหรือเอ่อเขาเรียกอะไร อัปเดต content นะครับ วันนี้ก็คือคืนวันพุธนะครับ เป็นวันที่มีการันตี TOTS La Liga เข้ามานั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ อี เอ อัปเดตเข้ามานะครับ จะเป็น Rival Reward Change นะครับผมก็คือมันจะเปลี่ยนเป็น Team of the Week และ Team of the Season หลังจากจบซีซั่นหกนะครับ นั่นก็คืออีก สอง สัปดาห์นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นซีซั่นเจ็ดปุ๊บเนี่ย คือเขาจะให้rate Team of the Week แปดสิบสาม ขึ้นไป แล้วก็มี TOTS ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะ อันดับแรกนะครับผม แล้วก็อันดับที่ สอง นะครับผมมี เอส บี ซี Showdown มานั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นโรดิโก้กับฟามิโยคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็คู่นี้ไม่มีใครเสมอออกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นคู่ชิงนะครับ ก็คือใครชนะบวก สอง ไปเลยนะครับ เรามาดูอันดับแรกนะครับโรดิโก้นะครับ ก็skill move ห้า นะครับ weak foot สี่ นะครับ work rate เป็น high medium นะครับผมอ่า ability ข้างในนะครับ เก้าสิบเจ็ด sprint speed นะครับผมอ่า finishing เก้าสิบสาม attack position เก้าสิบหก นะครับ long shot เก้าสิบ power อ่า shot power แปดสิบเจ็ด นะครับ vision เก้าสิบ short pass long pass ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ agility นะครับ agi มี เก้าสิบเจ็ด ครับ balance เก้าสิบหก reaction เก้าสิบ ball control เก้าสิบ dribbling เก้าสิบห้า stamina เก้าสิบแปด พลังแฝงครับ มีแค่ flair กับ technical dribbler นะครับผม ก็ส่วนตัวคิดว่ามันเก่งอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรามาดูค่าทำมันหน่อยดีกว่านะครับ แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด อันนี้ Team of the Week หรือ Team of the Season นะครับ อืม ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะแพงนะ ค่อนข้างที่น่าจะแบบประมาณ สี่แสนบวกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือฟาบิโยหรือหมอปลานั่นเองนะครับ weak foot สี่ weak foot สี่ skill move สี่นะครับ work rate เป็น medium high เป็น ซี ดี เอ็ม ขนาดแท้นะครับผม ability ข้างในวิ่ง sprint speed แปดสิบเจ็ด นะครับ agility เก้าสิบสอง balance เก้าสิบสอง reaction เก้าสิบ ball control เก้าสิบ dribbling แปดสิบเก้า composure เก้าสิบสอง นะครับ intercept เก้าสิบสอง นะครับ depth awareness นะครับ เก้าสิบเอ็ด slide อ่า standing tackle เก้าสิบสี่ slide เก้าสิบสอง stamina เก้าสิบเอ็ด นะครับ พลังแฝงนิดนึงนะนะครับ Dive into tackle กับ long passer ก็คือเอาบอกตรงๆอ่ะ ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ค่าทำมันจะพอๆกัน ค่าทำโอ้ฟามิโยแพงกว่านะครับ ฟามิโยแพงกว่านะครับ มีแปดมี แปดสิบห้า มาด้วยนะครับผม แต่ถ้าถามว่า สอง ตัวนี้ใคร เด็กหงนะครับ ก็ไปทำฟาบินโยแล้วกัน แต่ถ้าสมมุติว่าใครเด็กเรอัลมาดริดก็มาทำโรดิโก้นะครับ ส่วนตัวมองว่าอาจจะมีรีวิวทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้นะ อาจจะมีรีวิวนะครับผม แล้วก็ Team of the Season Upgrade นะครับผม ลาลิก้าการันตีอันนี้ครับผม เอ่อ ต้องบอกก่อนว่ามัน โอ้โห rate แปดสิบเจ็ด Team of the Season หนึ่ง นะครับผมก็ ใครที่ดอง แปดสิบห้า เหมือนผมไว้นะครับ ก็รอขายละกัน รอขายละกัน รอ รอราคามันดีดขึ้นไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ทีม Team of the Season ใน week ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตนิดนึงนะครับผม Team of the Season ใน week ต่อไปนะครับผม ก็คือจะเป็นลีกวันนะครับ ของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับนำทัพมาโดยเอ็มบัปเป้นะฮะอ่าเมสซี่เนมาขาประจำอยู่แล้ว สามทหารเสือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เบนเยดเดอร์นะครับ ลูคัส ปาเกต้านะครับ ชัวเมนนี่ โฟฟาน่า นูโนเมนเดสนะครับ มาควินยอส ซาลิบา นะครับ โจนาธาน ครูส ปาเยตเอ่อ เกวนโดซี่ ลาฟอนนะครับผม ก็อันนี้เป็น leak ที่ออกมายังไม่ confirm แต่ผม คาดว่าอันนี้มา confirm และเรียบร้อยนะครับ ก็ใครจะดองแพ็คไว้ก็ดองกันไว้ได้นะครับผม แล้วก็ เอ่อรอเปิดเรามาลุ้นกันนะครับ แล้วก็ผม มีเรื่องแจ้งประมาณแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมซิกนัทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ